สวัสดีครับ พวกเราครับในช่อง Fuji Channel นะครับ ตอนนี้ก็มารอดูว่ามีอะไรมาส่งไม่รู้นะครับ ก็เห็นคุณแม่นั่งคุยกันอยู่ครับ เห็นแต่ผู้ใหญ่นะครับเขาพูดกันเสียงดังครับ แต่เรามาดูกันครับ เป็นอะไรครับ อันนี้ก็เป็นรถไปรษณีย์นะครับ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เราไม่รู้นะครับ เราอยู่ในบ้านครับ เมื่อกี้ มารอดูว่าเป็นอะไรครับ อะไรมาส่งแม่
กระดาษให้ฟูจิเลย
กระดาษอะไรครับ โอ้ กระดาษพินครับผม อะไรครับ
ดีใจด้วยนะฟูจิ แล้วก็ช่องน่ะเองมั้ง จ้า ดีใจด้วย คุณแม่ดีใจด้วย
ตอนนี้เราได้พินแล้วนะครับ ขอขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ
คุณแม่ดีใจด้วยนะคะ
ที่กดติดตามนะครับ และดูคลิปที่ลงไปทุกๆวันนะครับ
Fuji Channel
<laughs> นี่ครับ ไหน ไหน Fuji Channel
ก็แม่ก็พูดตามจิฮะเนาะ ก็จิชื่อช่อง Fuji Channel เนาะ แม่ก็พูดตาม
วันนี้ต้องพาสุพรรษาวิ่งอ้อมหมู่บ้าน 20 หลังนะครับวันนี้
แก้บน
ดีใจมากครับ เดี๋ยวเราไปหาสุพรรษาดีกว่าครับ นางเอกของช่องนะครับ นางเอกของช่องนะครับ เดี๋ยวเราเอาให้สุพรรษาดูนะครับ ตอนนี้สุพรรษาและพี่ฟิล์มและผมทำได้แล้วนะครับ ต่อไปก็บอกพี่ฟิล์มนะครับ ดูอะไรนี่ ให้ได้อะไรนี่ <laughs> สุพรรษาบอกดีใจจังเลย ดูครับ อะไร <laughs> ดีใจอะไรเงี้ย อย่าจับ อย่าจับ เนื้อขาด นี่ นอนลงแล้ว พี่จิดีใจจังเลย ดูครับ ดีใจแรงครับสุพรรษา ก็ได้ออกทุกช่องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ได้ออกทุกเชือกนะครับ นางเอกพระเอกนะครับ ของเรานะครับ ในช่อง Fuji Channel นะครับ ต้นอ้อดูพี่ได้อะไร ดูครับ ดีใจมากครับ อันนี้เป็นพินนะครับ ที่บริษัท YouTube นะครับ ได้ส่งมาให้นะครับ ดีใจมากครับ เอา ยักษ์น้อย ดูครับ ต่อไปก็จะตั้งใจทำคลิปนะครับ FC ก็กดไลค์กดแชร์กันมาเยอะๆนะครับ 3,000 ซับแล้วครับตอนนี้ ขอให้ถึงประมาณ 5,000 ซับไวๆนะครับ ดูครับ <laughs> ตีงวงกันละ วันนี้ก็มีพี่ปามาด้วย มาช่วยด้วยนะครับ ดูสุพรรษาตั้งแต่มีดินใหม่เข้ามาเล่นใหญ่เลยครับ ดูครับ ดีใจไหม นี่ก็เป็นช่องของ Fuji Channel เลยนะครับ ในสุพรรษา ดีใจแย่งกระดาษใหญ่เลยครับ นี่ครับ ณวินดาสารงามบ้าน20หลัง ก็เป็นความภูมิใจนะครับของผมนะครับ ที่ทำคลิปมาเกือบทุกวันนะครับ ให้ FC ได้รับชมนะครับ ตอนนี้ก็ได้รางวัลตอบแทนแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ให้มารับชมกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะครับผม จะตั้งใจทำคลิปนะครับ ขอบคุณครับ